สายมูต้องดูคลิปนี้เพราะว่าจะพาไปตะลุยมูสุดๆ คนแถวนี้บอกกันปากต่อปากว่าใครได้มากราบพ่อหลักเมืองชีวิตปังงานพุ่งเงินไหลความรักหวานฉ่ำเราก็นัดร่วมพลกันที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการไม่ได้ไปไหนไกลเลยเพราะเราอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการอยู่แล้วขับรถไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อไปที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เรามานั้นก็คือศาลหลักเมืองพระประแดงตั้งอยู่ชุมชนหลักเมืองในเขตเทศบาลเมืองพระประแดงตำบลตลาดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองประวัติความเป็นมาเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองพระประแดงมาช้านานมีอายุมากกว่า 200 ปี เราเดินเข้ามาเรื่อยๆก็เจอกับป้ายนี้เลย จะเป็นทางซอยเข้าเล็กๆ แล้วเราก็ถึงสักทีกับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงนะฮะ เข้าไปข้างในแล้วก็เลี้ยวขวามือนะฮะ ถอดรองเท้าให้เรียบร้อยแล้วก็จุดธูป5ดอกนะครับเพื่อไหว้ข้างหน้าก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะเป็นขั้นตอนการไหว้นะฮะ บูชาชุดไหว้ประกอบด้วยผลไม้เช่นกล้วยอ้อยธูปแผ่นปิดทองและพวงมาลัยดอกดาวเรืองชุดละ 100 บาท หรือใครจะเตรียมมาเองก็ได้นะฮะ แต่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเขามีครบจบในที่เดียวเลย ตามในตำนานศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเขาว่ากันว่า ในพิธียกองค์พระพิฆเนศประทับเสาหลักเมืองได้มีจระเข้5ตัวว่ายทวนแม่น้ำเจ้าพระยามาและสิ้นใจตรงริมฝั่งบริเวณพิธีพอดีชาวบ้านจึงมีความเชื่อว่าจระเข้ถวายชีวิตเพื่อบูชาแก่ศาลชาวบ้านจึงนำหัวของจระเข้มาถวายที่ศาลหลักเมืองจึงมีคนแห่แหนเข้ามาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลความสำเร็จสมปรารถนาเดินทางแคล้วคลาดและปลอดภัย ภายในศาลหลักเมืองก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ หลากหลายชนชาติ และหลากหลายวัฒนธรรม ก่อนกลับเราก็มาคุยกับไอ้ไข่ก่อนนะคะเพื่อเราจะมาขอ3ตัวตรงในงวดนี้คลิปสายมูของเราก็เป็นอันจบเรียบร้อยขอ3ตัวตรงนะลูกไอ้ไข่